เบสเปิดใจ ลั่นถ้าพ่อผิดต้องรับผิด เผชิญหน้ากับสิ่งที่ทำ ยันไม่เชื่อใคร 100% กำลังกลายเป็นประเด็นดังในโลกออนไลน์ หลังจากเด็กสาวอายุ 17 ปี เข้าแจ้งความที่สภ.เมืองขอนแก่น โดยอ้างว่าถูกนายสมรักคำสิงห์อดีตนักมวยเหรียญทองโอลิมปิก พาเข้าโรงแรมแล้วก็ทำอนาจารต่อมาเจ้าตัวออกมายืนยันว่าไม่ได้ขืนใจ หรือกระทำอนาจารเด็กสาวคนดังกล่าวแต่อย่างใดพร้อมมีการตั้งทนายความมาสู้คดีแล้วนั้น ล่าสุดเบส ลักวณีคำสิงห์ลูกสาวสมรักได้ออกมาเปิดใจให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นดังกล่าวรอดูทนายจะจัดการอย่างไร เท่าที่คุณพ่อเล่าให้ฟัง คือตรงกับข่าว หนูก็ถามทนาย เดี๋ยวจะดำเนินการตามกฎหมาย หลังเกิดเรื่องยังไม่ได้คุยกับพ่อ คือไม่มีใครรู้สึกดี ทุกคนเสียความรู้สึกที่บ้านตอนแรกตกใจเหมือนกัน เราไม่รู้ว่ามันมีข่าวนี้ พอเรามาคุยกันในครอบครัวก็โอเค ขอบคุณทุกๆคนที่ให้กำลังใจ ถ้าเกิดว่าพ่อผิดก็ต้องยอมรับผิด ต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่ทำ ถ้าพ่อจะไปฝรั่งเศสหนูออกค่าเครื่องได้ แต่ต้องให้จบเรื่องนี้เสียก่อน เพราะเรื่องมันเกิดขึ้นแล้ว หนูยังให้กำลังใจพ่อเหมือนเดิม แต่หากพ่อผิดก็ต้องรับผิด เราควรให้กระบวนการทางกฎหมายเป็นเครื่องพิสูจน์ แต่ไม่ว่าผลจะออกมาอย่างไร เราก็ขอ support พ่อแม่หนูตลอดไป หนูอยากให้พ่อดูแลตัวเองดีๆ รอบคอบ หนูยังรักพ่อเหมือนเดิม แต่ถ้าอะไรที่มันผิดก็ว่าไปตามผิด หนูก็ลำบากใจเหมือนกันที่ต้องออกมาพูด มันไม่มีใครโอเคหรอก แต่หนูก็ยังรักครอบครัวเหมือนเดิม ตอนนี้ต้องรอดู เพราะหนูยังไม่เชื่อใคร 100% ทีมงานก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องเบสด้วยนะคะ ขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากข่าวสดค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ